ส่วนสวนนงนุชพัทยานะครับก็พร้อมแล้วที่จะจัดแข่งขันเทเบิลเทนนิสคนพิการนานาชาติครับ ทางคุณชูเกียรติสิงห์สูง นายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาครับก็กล่าวต้อนรับนักกีฬาและผู้ร่วมงานการแข่งขันเทเบิลเทนนิสคนพิการนานาชาติ ไอ ที ที เอฟ เอฟ เอ สี่สิบ Thailand Para Open สองพันยี่สิบสาม พัทยาไทยแลนด์ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ครับ แข่งที่นงนุชพัทยา International Convention and Exhibition Center นะฮะ งานนี้มีนักกีฬาเข้าร่วม สามร้อยสิบห้า คนจาก ยี่สิบ ประเทศ บราซิล จีน สเปน ฝรั่งเศส ฮ่องกง ฮังการี อินโดนีเซีย อินเดีย อิหร่าน อิสราเอล เวเนซุเอลา ญี่ปุ่น เกาหลี เม็กซิโก เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ ชิลี ตุรกี แล้วก็ไทยครับ
การแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการนานาชาติรายการ ไอ ที ที เอฟ เอฟ เอ สี่สิบ Thailand Para Open สองพันยี่สิบสาม เป็นรายการเก็บคะแนนสะสมจัดอันดับ เพื่อให้นักกีฬาได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสนะครับ สอดคล้องกับแผนการแข่งขันของสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติ ที่จะรองรับการแข่งขันพาราลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบสี่พัฒนาระบบการจัดการแข่งขันเทเบิลเทนนิสระดับนานาชาติให้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลนะครับ
ครับ